Mukmikml สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mukmikml Channel นะคะ วันนี้มุกก็จะมาพาทุกคนเขียน Monthly Planner ค่ะ โดย Monthly Planner ในครั้งนี้นะคะ มุกจะเขียนโดยใช้ Goodnote ห้า เนาะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะพิมพ์เดือนธันวาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เราสามารถใช้ฟอนต์อะไรก็ได้นะคะ ตามที่ชอบเลย แต่ฟอนต์ที่มุกใช้นะคะ มุกใช้ฟอนต์บัตรค่ะ จากนั้นก็ใช้ไฮไลท์สีเขียวอ่อนขีดเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็เขียนวันทั้งเจ็ดวันได้เลยค่ะ เมื่อเขียนวันทั้งเจ็ดวันเสร็จแล้วนะคะ มุกก็จะขีดเส้นห้าเส้นค่ะ เพื่อที่จะทำให้เรานะคะ เวลาเขียนวันแต่ละวันจะได้เขียนตรงกันค่ะ ไม่เบี้ยวเนาะ แล้วก็เขียนวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเลยค่ะ เมื่อเขียนวันจนครบสามสิบเอ็ดวันแล้วนะคะ เราก็ลบเส้นทั้งห้าเส้นออกเลยค่ะ จากนั้นนะคะ มุกก็จะวาดสามเหลี่ยมแล้วก็ขีดเส้นตรงลงมาค่ะ เพื่อที่จะวาดเป็นต้นคริสต์มาสอย่างง่ายนะคะ เมื่อวาดต้นคริสต์มาสจนคิดว่าเยอะพอใจแล้วนะคะ เราก็วาดอย่างอื่นเข้าไปเช่นวงกลมดาวหรือไม่ก็เครื่องหมายบวกค่ะ เพื่อที่จะทำให้พื้นที่มันไม่โล่งจนเกินไปนะคะ หลังจากที่เราวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงสีค่ะ โดยมุกจะใช้ไฮไลท์ในการระบายนะคะ มุกจะใช้สีเขียวทั้งหมดสามแบบค่ะ คือสีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม แล้วก็สีเขียวเข้ม มากๆค่ะ โดยการระบายสีแต่ละสีนะคะ เช่นสีเขียวเข้มมุกก็จะระบายให้อยู่ห่างๆกันไม่ให้อยู่ใกล้กันนะคะ จะทำให้ภาพดูมีสมดุลมากขึ้นค่ะ โดยที่มุกจะลงแค่สีของต้นคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จ planner หนึ่งหน้าแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ มุกก็จะมาเขียน planner ที่ลงรายละเอียดมากขึ้นกว่าเมื่อกี้นะคะ เริ่มแรกนะคะ มุกก็จะพิมพ์เดือนธันวาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เลือกใช้ฟอนต์ได้ตามชอบเลยค่ะ ส่วนมุกก็ใช้ฟอนต์เดิมเลยค่ะ ฟอนต์บัตรนะคะ จากนั้นก็ขยายตัวอักษรให้ใหญ่ๆค่ะ แล้วก็ลงด้วยสีแดงนะคะ จากนั้นมุกก็จะใช้สีขาวนะคะ ขีดเส้นเพื่อให้ ภาษาอังกฤษของเรานะคะ ดูมีมิติมากขึ้นค่ะ มุกลืมบอกว่า planner อันนี้นะคะ หน้านี้เราจะใช้กระดาษเป็นกระดาษแนวนอนนะคะ ส่วนอันก่อนหน้านี้ที่ทำเสร็จไปแล้วนะคะ เราจะใช้กระดาษแนวตั้งค่ะ เมื่อตกแต่งตัวอักษรเรียบร้อยแล้วนะคะ มุกก็จะเอาสติกเกอร์ค่ะ ที่เกี่ยวกับธีมคริสต์มาสนะคะ มาตัดแล้วก็ตกแต่งข้างๆตัวอักษรทั้งสองฝั่งเลยค่ะ โดยมุกจะใช้เป็นคุณซานต้าแล้วก็ลูกกวาดนะคะ จากนั้นก็เริ่มขีดเส้นตารางค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นช่องของ เดือนเนาะ เราจะได้เขียนรายละเอียดของแต่ละวันทั้ง สามสิบเอ็ด วันได้ เมื่อเขียนตารางเสร็จแล้วนะคะ มุกก็จะลบสองช่องแรกแล้วก็สองช่องสุดท้ายค่ะ จากนั้นนะคะ มุกก็จะพิมพ์ตัวอักษรตัวย่อของแต่ละวันทั้งเจ็ดวันนะคะ แล้วก็มุกจะเลือกใช้เป็นสีเขียวค่ะ โดยเราสามารถเลือกฟอนต์ได้ตามใจเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามุกใช้ฟอนต์เดิมค่ะ ใช้ฟอนต์บัตรนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลาก ตัวอักษรที่เราพิมพ์ไว้นะคะ ขึ้นไปไว้บนตารางค่ะ เมื่อวางตัวอักษรเสร็จแล้วนะคะ มุกก็จะใช้สีขาวขีดเส้นค่ะ เพื่อทำให้ตัวอักษรนะคะ ดูมีมิติค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ มุกก็จะเลือกรูปภาพที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสค่ะ มาตัดนะคะ แล้วก็ ใส่ไว้ในสองช่องแรกค่ะ เพราะว่าสองช่องนี้นะคะ เป็นช่วงวันของเดือนพฤศจิกเนาะ อืม แล้วมุกก็จะเขียนภาษาอังกฤษค่ะว่า hello ค่ะ จากนั้นนะคะ มุกก็จะเริ่มเขียนวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ ในแต่ละช่องเลยนะคะ เมื่อเขียนวันครบทั้ง สามสิบเอ็ด วันแล้วนะคะ มุกก็จะใช้ไฮไลท์สีแดง ขีดเป็นวงกลมในส่วนของวันที่เป็นเลขคี่ค่ะ และก็สีเขียวในส่วนของวันที่เป็นเลขคู่ค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของสองช่องสุดท้ายเราจะเขียนคำว่า Goodbye สองพันยี่สิบ ค่ะ ในส่วนของช่องนี้นะคะ เราสามารถตกแต่งแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาตกแต่งพื้นที่ด้านข้างที่มันยังโล่งอยู่ให้เต็มนะคะ โดยมุกก็จะวาดเป็นใบไม้ใบหญ้าเนาะ อืม แล้วก็จะตกแต่งด้วยสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็ถ้าวาดแต่ใบไม้ใบหญ้ามันก็จะดูมีแต่สีเขียวนะคะ มุกก็จะวาดเป็นเชอร์รี่สามลูกนะคะ เป็นการตัดระหว่างสีเขียวกับสีแดงค่ะ เราก็วาดตกแต่งให้เต็มเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ภาพมันไม่ดูโล่งจนเกินไปค่ะเมื่อตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ planner น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ และเนื่องจาก Channel Mukmikml ของเรามีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนแล้วค่ะ เย้ มุกก็เลยทำสติกเกอร์แล้วก็ planner แจกนะคะ โดยมุกจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด sub กดดูคลิปเป็นกำลังใจให้มุกนะคะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปโหลดสติกเกอร์แล้วก็ planner มาใช้กันด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครโหลดมาใช้แล้วสามารถแท็กมาที่ ไอ จี ของมุกได้เลยนะ มาอวดกันได้เลยนะว่าใช้แล้วน่ารักขนาดไหน ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเดือนธันวาเดือนสุดท้ายแล้วของปีนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ